งานใหญ่ นัสเมียโชครถแห่ฟ้องเบิ้ลปทุมราชแล้ว ลั่นสู้คนขอปกป้องตัวเอง ในกรณีประเด็นของเบิ้ลปทุมราชโพสต์เดือดถึงนักร้องชอนามสกุลรถแห่ได้โพสต์ข้อความว่ายิ่งใหญ่มาจากไหนทำไมทำร้ายจิตใจน้องผมแบบนี้ซึ่งนั่นก็คือคุณบอลตาพระยาจนเกิดเป็นประเด็นร้อนแรงสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาในโลกออนไลน์ จากนั้นทางคุณโชครถแห่ได้ออกมาเคลียร์ดราม่าที่คุณเบิ้ลปทุมราชได้ออกมาโพสต์เดือดดังกล่าวโดยระบุว่าตนขอใช้พื้นที่นี้ชี้แจงหน่อยเรื่องไม่ได้มีอะไรเลยตนได้เห็นน้องคนหนึ่งในโซเชียลซึ่งดูมีแววเลยสนใจติดต่อไปว่าจะมาออดิชั่นกับตนไหมซึ่งน้องก็ได้ตอบตกลงมาพอถึงเวทีจริงมันกลับเล่นไม่เข้าขากันไม่เหมือนกับในคลิปที่ผมเห็นทางวงก็ได้อธิบายกันอย่างดีว่าต้องขอโทษที่ทำให้เสียเวลาระหว่างนี้ไปเที่ยวไปกินกับพี่ได้จนจบทัวร์รอบนี้และจะให้ค่าเสียเวลาหลังจากนั้นก็มาพบว่านักร้องดังได้โพสต์ด่าตนทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยจนทางคุณนัทภรรยาของคุณโชครถแห่ได้มาแสดงความคิดเห็นเช่นกันจนคุณเบิ้ลปทุมราชได้ออกมาโพสต์ขอโทษโชครถแห่ และในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นัสเมียโชครถแห่ได้ฟ้องเบิ้ลปทุมราชแล้วซึ่งได้เดินทางไปพร้อมกับทนายเจมส์ในส่วนที่เหลือก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมาย